สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนนี้เป็นฝรั่ง พอดีแฟนคนไทย Now reporting from the U S A, no, from Thailand. Okay, today we have specially for you some really nice girls here. ผู้หญิงสวยมากมากโอ้ย ดังแบบสี่คนสวยมาก
ขอเชิญพิธีกรด้านขวาค่ะ
คือตอนนี้
ด้านซ้ายค่ะ ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งค่ะ Miss Thailand
ชอบ
ไป ไหน เข้ามา
ต่อค่ะ กล้องเดินต่อ
มา
present ตัวเองด้วยนะคะ
โค้ชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนมาจากประเทศไทยแลนด์ วันนี้พวกเรา
ชอบมากในการประกวดในครั้งนี้ ขอให้ทุกคน ไม่ได้เหรอเป็นตัวแทนเชียร์หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอามาเลยเอา ถึงมาก
แต่ปากใส่กล้องนิดนึงค่ะ
อันนี้ได้ไหม
วันนี้คิวอ่ะ
อันนี้มันใจก็
คนคิวนะก่อนนะ
อะไรแบบเจอ
ผมผมก็ทำงานนะคะ
อะไรนั่นแล้ว
นันก็ คุณชิวะ คุณชิวะ
คุณชิวะ
ชื่อสิรินันท์ค่ะ จากญี่ปุ่น ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ เฮ้ยเกิดมาบ้าอีก
วันนี้นะ
อันนี้คือไฮไลท์ของงานนะคะ
คือคนอะไรคนอะไรไม่ติด
เปิดหน้ากากปิดหน้ากากใหม่ค่ะ แล้วค่อยมาเปิดหน้ากาก
มาเปิดข้างหน้าเลย
เดี๋ยวนะคะมาเปิดหน้ากากข้างหน้าค่ะ เราจะดูความแตกต่างว่ามันมีหรือไม่
หน้ากากหน้ากากแล้วมาเปิดแล้วก็เข้ามาใกล้ๆกล้อง
ปิดค่ะ แล้วก็มาเปิด ปิดค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
ไอ้ไอ้
อ่า
ไอ้ลูก
我好，我是我好啊，好好好的。
ไอ้ที่
Um, my name is Ken County ค่ะได้เลย Thank you very much.
Buenos días. Miss Sego from Spain. อ่ะต่อไปนะอ่ะ
ที่ตอนเข้าค่ะที่ตอนเข้า
Okay, and okay, you go from the two เอ่อพี่คิดว่าน้อยใช่น้องมาวิวด้วย ว่ายังมีสวยที่สุดได้แค่นี้แน่นอนใช่ไอ้ที่สวยที่สุดคนไหนไม่นี่
ขอเชิญนี่
ขอโอ้ย
ค่ะ
คนไหนเนี่ย
เลขหนึ่งไปสิคะ
เรียกว่า
สามสี่ห้า
จะเป็นการตอบคำถาม
เป็นการที่การค่ะตอบคำถามสดค่ะ
เชิญตรงนี้ค่ะขยับไปนะคะขยับไปหน่อย
ต่อไป ไปค่ะ
กล้องกล้องไม่พร้อมแล้วค่ะกล้องกล้องจะมาแล้ว
ตอบคำถามสดค่ะ
ต่อไปเราจะเป็นการตอบคำถามนะ
เลือกบีบีให้เลือกให้เลือกคำถามบีอย่างนี้
คำถามค่ะ
คำถามว่า
หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขหนึ่งก่อน
หมายเลขหนึ่งไปมากันค่ะ
หมายเลขหนึ่งเลยค่ะ
กระโปรงไป กระโปรงคำถามหมายเลขสองค่ะ
ค่ะ
กระโปรงไปแล้วคำถามค่ะ
คำถามมีว่า
ถามเลย
ถ้าคุณได้เป็น Miss Universe คุณจะเอาตำแหน่งเนี้ยไปทำที่อะไร
เออดิฉันก็จะเอาตำแหน่งนี้ไปเลี้ยงเด็กกำพร้า และ
ตอนที่ได้มาก็จะไปปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่และซื้อของที่เราชอบขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
Universe, what would you do? จะไปทำอะไร
Hey, thank you.
ค่ะจะไปเป็นการตอบคำถามของหมายเลขสองค่ะ
เอาอย่างนี้
คำถามไหนคะหมายเลขสามค่ะ
แค่
เอาออมถามให้ออมถาม
คำถาม ผ่านแล้ว ของซอฟแฟน Miss Universe จะทำอะไร
ให้กับ
โอ้ยจะทำอะไรดี
ให้กับ
ช่วยคนมีโคไหม
อ่า
ช่วยคน
จะไปช่วยคนเฮตีอะค่ะ
อ๋อ เออ คุณเฮจีค่ะ
เดี๋ยวสมัยเด็ก
โอ้โห
มันทองกับตัวเจอค่ะผู้ชายเลย
ตอบเร็วๆค่ะ
อ่าค่ะ
คุณคิดว่าหน้าคุณดีขนาดไหนคะ
ก็ไม่ได้ดีมากอะไรดีอะค่ะแต่ก็ไม่ได้ทุเรศ
คำถามหนึ่งค่ะ
อะไรคะ
คุณว่าส่วนไหนของร่างกายคุณดีสุด
ค่ะ
ก็ไม่รู้อะค่ะต้องลองดูนะคะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะถ้าอยากรู้ว่าส่วนไหนดีมาลองกับฉัน Miss เฮเด
โอเค
คำถามต่อไปค่ะ
ไล่ขึ้นมาเลย
ไม่ต้องเลือกแล้วค่ะ
เริ่มมาแล้วค่ะออมถามค่ะโอดาเซนยอริต้า ค่ะ
ภาษาไทยออก
ผมไม่ชัวร์คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ตามดู ชัวร์แล้ว
ประกาศผลประกาศผล
เราจะประกาศผู้ที่เข้ารอบ
เหมือนเป็นการให้ทุกคนแสดงความสามารถพิเศษก่อน
เราจะประกาศผล Miss Popular ก่อนนะฮะ
ค่ะอิสระ เอาแค่นี้แหละ
เอา Miss Popular ก่อนค่ะ โอเคโอ้ละ
เฮ้ยมันพังกล้องไม่ได้เดี๋ยว
Miss Popular ได้แล้ว
อีกนะเรียนทุกคนค่ะ
นี่อ่ะนี่อ่ะ Miss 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 Miss
ค่ะขอตากล้องจับจัดชุด
Miss มีไหนครับ Miss มีไหนมีไหนมีไหนมีอะไรมีเปล่า ไม่ใช่มีไหนครับ
เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะตกไหนคะนี่
มีมีมีจะไปมีโซ่แดง ได้เงินรางวัลสองบาทค่ะ มีสองบาทถ่ายรูปค่ะดู เป็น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  ต่อไป เป็นนี้
นี่อะไรหัวใจช่างภาพค่ะ
ควรจะมือกระป๋องบูล่าหรือบ้า ต่อไป ชุดประจำชาติดีเด่นค่ะ นี่ค่ะ ชุดประจำชาติดีเด่นได้แก่คุณอะไรคุณออมอะไรชุดประจำชาติคอสตูม
ค่ะ
อ่าก็เชื่อมไปก็เชื่อมอ่า อืม ก็ตูม
มีที่วัดด้วยนะ มีวัดด้วยนะ
รู้กันรู้กัน
มีหน้ากากด้วยอะไร
ไทยแลนด์เย้
เอาเนี่ยเลยจริง
โพสค่ะโพสค่ะโพสค่ะ
ๆที่นี่
โพสค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ไปค่ะ
ไม่เหมือนกันเลย
เธอคุมอะไรจะไม่ต่อไปนะคะ
ฉันจะไม่คุ้มเลยจะไม่มีคะแนน
เราจะประกาศผู้ที่ตกรอบสามคนสุดท้าย
โอ้ย
โอ้ นี่ที่หนึ่งนะคะตกรอบคนเองก่อนโอเค เราให้หนึ่งรอบหนึ่งเราจะประกาศผู้ที่ตกรอบ
เฮติ
ไม่ใช่สิ สองคนเอ้ยหนึ่งคนที่จะต้องกลับบ้านในวันนี้ กระเป๋ามาค่ะ
ขอกระเป๋าค่ะกระเป๋าที่บ้านกระเป๋าที่บ้านค่ะนี่คือกระเป๋า
กระเป๋ามาค่ะ คุณจะต้องกลับบ้าน
แล้วมาดูวันนี้ผู้เข้าประกวดคนท่านใดจะได้กลับบ้านไปนะคะนี่คือกระเป๋าของเขาค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นคนที่คุณคาดคุณคาดคิด ไม่แก่ อุ้ยบอกว่าไม่แก่ มีเสียงไงจ้ะ คือเขากระเป๋าฮะ
เอากระเป๋ากลับ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ค่ะ
การมันจากมันพูด ได้ได้
เป็นฝ่ายผู้ได้รองชนะเลิศอันดับสอง
มีแน่เลยมีแน่เลยนี่มีตำแหน่งนะคะส่งมาสำหรับที่หนึ่งและที่สองนะเอาที่คนมา
ญี่ปุ่นมามองหนังสะพาย
เฮ้ยที่สามเดี๋ยวก่อนขอคิดก่อน เป็นกรรมการแล้วพอพอพอ
ดูหน้าเป็นคนค่ะโพสค่ะ โพส เออเออโพสค่ะ
ที่หนึ่งนะคะเราไม่มีเราไม่มีเราไม่มี
ที่หนึ่งจะเล่นคาถา
ภาษาก็คือคุณเคยเห็นเคทีสัญชาติไหมคะ
ใช่ครับเพื่อนหนี
นี่ค่ะคุณจะได้
คุณต้องโพสได้หนูดูแลสายสบายอันมัน
และคุณจะได้นี่ อันนี้เป็นที่หนึ่งที่หนึ่ง
ตัวนี้ มีหนึ่งแล้วก็เล่นคาถานะคะ
อะไรนะคะ จะทำให้เห็นซีไอเฮา
เอากลับมาค่ะ ลุ้นเลยค่ะ
นะ
แทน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 
คือเอาแต่ที่หลังคุณก็แบบที่สามค่ะ
จบกัน
เร็วเวลาจะหมดแล้วกล้องจะเต็ม
กล้องจะเต็มแล้ว
โอ้ยเร็วต่อเลยอ่ะ
ได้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 
นี่เท่ดิ
เดี๋ยวเหลือยี่สิบแปดวินะคะ
เสียเสียใจมาก
อ่า ไม่เนี่ย
ไม่เป็นไร
เราสับเก้าอี้เลยค่ะ
Thank you very much อ่า
นี้ไป
โอเคค่ะ
ยิ้มจะไปแล้วนะ นี่นะ
เหลือสิบสี่วิ
ยิ้มเลยค่ะ ยิ้มเลยค่ะ
ค่อยเจอกันในปีหน้า
สบาย
ลาก่อน
ไปค่ะ